พระเอกขนมหวานนะครับทองหยอดอยุธยา กราบขอบคุณมากๆนะครับมอบรางวัลให้กับลุงป๊อกนะครับกราบขอบคุณ บัดนี้พบกับพระเอกขนมหวานนะครับทองหยอดอยุธยา จากท้องเรื่องนางห้ามภาคหนึ่ง
พระโอรส แก้วฟ้า เป็นโอรสา ชิรา ฐานะเป็นรัชทายาท คนของชาติปวงชน เพราะเป็นคำสั่ง เสด็จพ่อ บอกให้รอ พินัยกรรม องค์จอมกษัตริย์ ท่านจัดทำ พินัยกรรม มาแต่ต้น หากทุกคนพร้อม ยอมรับ ก็คงนับ ว่าดี สำคัญน้องแสง มณี กลัวจะไม่มีเหตุผล แต่ทุก คืนวัน ฝันเห็น สาวที่เป็น นางงาม เธอ ช่างมี ความงาม ได้ ติดตาม มาแต่ต้น หากอยากรู้จัก แต่รักผมทุกข์ เพราะเธอไม่พูดเลยสักคำยังขาดวลี ชี้นำ จะเข้าไปทำเหตุผล แม่สุ นันทา หน้าขาวขาว สวยจริง ลูกสาว ทรง คน เขาเรียกว่าความรัก อีกครั้นว่าเราจะไปห้ามมันคงไม่ได้ที่สำคัญ รักเขาข้างเดียว นั่นคือสุนันทา ลูกของท่านน้าพญาทรงพล แต่เรื่องนี้พอน้องท่านแสงมณีแล้วก็ รัตนาวดียังไม่รู้ เก็บความรักเอาไว้ในใจ ได้ข่าวว่าสุนันทา เขาจะกลับไปบ้าน เราตั้งใจเอาไว้แล้ว ว่าวันนี้จะไปดักหน้าแล้วก็บอกความรัก เพราะเราเป็นเจ้า ถึงอย่างไร นางจะต้องเกรงใจเรา ถ้านางไม่เกรงใจเรา เราก็ใช้วิสาสะปล้ำเอาซะเลย
ขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ว่า เจ้าดวง เอ่ย นายเนตร ยุคเรศ ผู้ยอด เอ่ยแสนสงสาร วันนี้ พี่จะแนบ เอ่ยแอบลงคราน ชวนสมาน รวม รัก เอ่ยรื่นดี พี่รมเรียงเคียงเชย เอ่ย ชายชิด กินแก้มแม่ ยังติด เอ่ยสวงพิง หมายใจน้องสุนันทา เอ่ยยอดนารี คงไม่มี แรมร้าง เอ่ยห่างกันไกล
ชมการแสดงกันต่อนะครับจาก ท้องเรื่อง